ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ พามาเบิ่งกบนะครับที่ คัดแยกเลี้ยงไว้นะครับ ไว้ เป็นอาหารแล้วก็เลี้ยงไว้ทำพันธุ์นะครับ ก็มีหลายคนนะครับที่ อาจจะแลกเปลี่ยนนะครับ ถามมาว่า ถ้าจะเลี้ยงกบเนี่ยจะเลี้ยงแบบไหนรุ่นไหนนะครับ ดีนะครับกบถึงจะโตนะครับโตเร็วนะครับ แล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเอาประสบการณ์นะครับมาแชร์กันนะครับ ครับผมปกติแล้วนะครับ ในการเลี้ยงกบเนาะ นะครับ ว่า เฮ็ดแบบไหนนะครับทำยังไงให้กบมัน โตนะครับโตเร็วหรือเลี้ยงรุ่นไหนนะครับถึงจะโตเร็วหรือปลอดภัยนะครับ ห่างไกลจากโรคนะครับบ่มีโรคนะครับ จะส่วนมากนะครับปกติเนาะนะครับ พวก กบหรือสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะครับ พวกรุ่นแรกๆนะครับ รุ่นแรก ๆของเขานะครับ มันก็จะแข็งแรงแล้วก็ตัวโตนะครับ เช่นกบก็เหมือนกันนะครับ ส่วนมากนะครับที่ผมเลี้ยงเนาะที่ผมเลี้ยงไว้ทำพันธุ์หรือที่ผมคัดเลือกจะเลี้ยงไว้นะครับ ผมก็จะเลี้ยงกบรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรก ๆ ที่เพาะนะครับ ก็ช่วง เดือนมีนานะครับ ก็คือกบที่หางหดรุ่นแรกนะครับ เกิดจาก ลูกอ๊อดรุ่นแรกนะครับ แล้วก็กบที่หางหดรุ่นแรก ๆนะครับ กบพวกนี้มันจะโตเร็วนะครับ กินอาหารเก่งนะครับ อาจจะเป็นด้วยสภาพอากาศนะครับ ด้วยสภาพอากาศแล้วก็อาจจะอยู่ในห้วงของการ เจริญเติบโตนะครับ เพราะว่าส่วนมากนะครับ พวกสัตว์น้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกบพวกปลานะครับ เวลาย่างเข้าสู่ ฤดูหนาวนะครับฮอดยามหนาวแล้วมันก็บ่ค่อยกินอาหารนะครับ มันจะพยายามสร้างไขมันนะครับ เพื่อรักษาความอบอุ่นในร่างกายนะครับ มันก็ จะไม่ค่อยกินอาหารนะครับทำให้ช่วงนั้นมันก็โตช้านะครับ เพราะนั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเลือกเอากบนะครับ เลือกซื้อกบมาเลี้ยงในช่วงของเดือน สิงหาหรือกันยาแบบนี้ครับสมมติว่าเราเลือกเอากบช่วงเดือนกันยามาเลี้ยงนะครับ เราก็นับไปครับกันยาตุลา นะครับ ต้นพฤศจิกาก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ เพราะนั้นเรามีเวลาเลี้ยงกบแค่ 2 เดือนนะครับ ที่กบจะต้องกินอาหาร นะครับการโตนะครับ ระยะเวลามันก็แค่ 2 เดือนนะครับ เพราะว่าเวลาย่างเข้าเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ มันเริ่มหนาวกบก็เริ่มกินอาหารน้อยนะครับ ยิ่งหนาวเท่าไหร่กบยิ่งไม่กินอาหาร นะครับ เพราะนั้นนะครับถ้าอากาศหนาวๆนะครับ ก็ พยายามให้อาหารในช่วงที่มันร้อนก็อาจจะเป็นช่วงเที่ยงหรือบ่ายๆนะครับ วันละครั้งพอนะครับ หรือว่าถ้าวันไหนหนาวจะจัดนะครับ ก็ไม่ต้องให้อาหารก็ได้นะครับ เพราะเวลาให้ไปกบมันก็ไม่ค่อยกินนะครับ อาหารจะเหลือทำให้น้ำเสียนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าสมมติว่าจะเลี้ยงกบนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเลือกเอากบรุ่นแรกๆนะครับ ช่วงเดือนมีนาอย่างครับ เช่นเราเลือกกบช่วงเดือนมีนามาเลี้ยงนะครับ มันก็จะมีระยะเวลาในการเลี้ยงเยอะนะครับ เพราะกบนะครับ อัตราการเติบโตเต็มที่ก็4 เดือนนะครับ4 เดือนนี้ก็ถือว่าเขาโตเต็มวัยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็อาจจะโตกว่านี้ก็นิดเดียวนะครับ สมมติว่าคนที่จะเลี้ยงเป็นกบเนื้อขายนะครับก็ประมาณ4เดือนก็จับขายนะครับถ้าเกิดไม่จับขายมันก็จะกินอาหารอยู่นั่นแหละนะครับตัวก็เท่าเดิมน้ำหนักก็จะเท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับระยะเวลาการเลี้ยงสมมติว่าเราเลี้ยงเดือนมีนานะครับก็เลี้ยงมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตุลานะครับ ประมาณ 7-8 เดือนนะครับเพราะนั้น ช่วง 7-8 เดือนนี้นะครับโอเคนะครับก็คือถ้าเราให้อาหารดีนะครับ3เดือน4เดือนก็โตแล้วนะครับ เพราะนั้นนะครับกบรุ่นนี้มันก็จะแข็งแรงนะครับแล้วก็โตเร็วนะครับแล้วก็ในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภานี้นะครับฝนก็ยังไม่ตกชุกนะครับ ปัญหาเรื่องโรคต่างๆก็ยังมีน้อยนะครับพวกโรคที่มากับฝนหรือว่าความชื้นนะครับบางทีนะครับ เวลาฝนตกชุกนะครับมันชื้นแฉะนะครับอย่างมันก็ชื้นแฉะเวลาเราเปลี่ยนน้ำหรืออย่างมันก็เชื้อโรคนะครับเชื้อโรคก็เยอะนะครับโรคมันก็อยู่กับน้ำตลอดนะครับถึงแม้เราอาจจะฆ่าเชื้ออย่างดีนะครับ โรคมันก็จะอาจจะติดอยู่ในบ่อในอย่างนะครับแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยง ช่วงแรกๆนะครับ กบมันก็จะโตดีกินอาหารเก่งนะครับ เรื่องแดดเรื่องอะไรมันก็แดดร้อนนะครับ มันก็มีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับสังเกตนะครับถ้าวันไหนแดดร้อนอบอ้าวนะครับมันก็กินอาหารเก่งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เราก็ต้องดูแลเรื่องน้ำนะครับเรื่องอาหารนะครับบ่แม่นว่า อาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์นะครับ เปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่งนะครับบางทีน้ำเสียกบก็ไม่ค่อยกินอาหารนะครับหรือบางทีอาหารเราเอาอาหารอย่างอื่นให้แทนอาหารกบเช่นอาหารปลาดุกนะครับอาหารปลาดุกก็สามารถให้ได้นะครับแต่ผมก็ แนะนำว่า ถ้าจำเป็นจริงๆที่จะต้องให้อาหารปลาดุกเพื่อลด นะครับเพื่อลด ค่าอาหารหรือลดค่าใช้จ่ายก็แนะนำนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงไปแล้วประมาณ3เดือนหรือ4เดือนนะครับค่อยให้อาหารปลาดุกเพราะว่าช่วงนั้นกบมันโตแล้วนะครับเราก็แค่ให้อาหารปลาดุกให้มันกิน นะครับเพื่อให้มันกินเฉยๆนะครับเพราะมันก็ไม่โตกว่านี้มากไปกว่านี้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดช่วงตั้งแต่หางหดจนถึง2เดือน3เดือนหรือ4เดือนเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเร่งโตนะครับเราก็ควรให้อาหารกบนะครับตามรุ่นนะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3เพราะว่าอาหารกบโปรตีนจะสูงกว่าปลาดุกนะครับ แล้วก็ที่ผมเคยประสบปัญหาเรื่องอาหารปลาดุกก็คือ กบนะครับพวกตับนะครับตับจะค่อนข้างที่จะเป็นจุดนะครับเป็นจุดเป็นด่าง นะครับก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ หลัง อันนี้คือกบที่กินอาหารปลาดุกนะครับตับเขาจะเป็นจุด นะครับแต่ กบที่กินอาหารของกบปกติก็โตปกติแล้วก็ถามว่าอาหารปลาดุกกบโตไหมก็โตอยู่นะครับแต่ก็โตช้านะครับแต่ถ้าเทียบเนื้อนะครับอัตราการแลกเนื้อก็ สู้อาหารกบไม่ได้เพราะว่าอาหารกบมันมีโปรตีนนะครับ อาหารปลาดุกตัวโตแต่ว่าเนื้อก็ค่อนข้างน้อยนะครับเนื้อค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะส่วนมากผมก็ เลี้ยงไว้ประกอบอาหารด้วยนะครับเพราะนั้นก็ ถ้าคิดจะเลี้ยงกบนะครับก็ ควรเลี้ยงรุ่นแรกๆนะครับเพราะว่ารุ่นแรกนี้กบจะตัวโตนะครับตัวโตมากนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราจะเลี้ยงทำพ่อแม่พันธุ์ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะเลี้ยงกบทำพันธุ์นะครับ ก็ควรที่จะเลือก นำกบหรือซื้อกบนะครับ จากกบรุ่นแรกๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราต้องคำนวณดูด้วยนะครับถ้าสมมติว่าเราจะทำพันธุ์ในปีหน้านะครับถ้าเราซื้อกบในช่วงของเดือนมีนานะครับมีนาเมษามาเลี้ยงนะครับ กบที่พร้อมนะครับกบตัวผู้หรือกบตัวเมียก็ประมาณ8เดือนนะครับ8เดือนกบก็พร้อมผสมพันธุ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรานับอายุของเขานะครับเพราะว่าเราเลี้ยง เดือน มีนานะครับก็ไปมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา ก็ได้8เดือนแล้วครับตุลา นะครับพฤศจิกาธันวา นะครับ ก็จะครบ10เดือนนะครับกลับมา เวลาถึง1ปีปุ๊บเราก็สามารถผสมพันธุ์ได้เลยนะครับอย่างช้าสุดก็น่าจะเอากบรุ่นเดือนพฤษภาหรือมิถุนามาเลี้ยงนะครับ ก็จะครบ8เดือนนะครับก็ประมาณเดือนกุมภามีนานะครับก็สามารถเอา จับกบรุ่นนี้มาผสมพันธุ์ได้นะครับ แต่ปกติแล้วนะครับของผมก็ใช้ถ้าเป็นตัวเมียก็8เดือนถ้าเป็นตัวผู้ก็ประมาณ1ปีนะครับ หรือ10เดือนขึ้นไปนะครับเพราะว่าน้ำเชื้อมันจะแข็งแรงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา เอากบ ช่วง ที่ซื้อมาเลี้ยงเป็นช่วงเดือน สิงหากันยานะครับหรือตุลานะครับ เวลาเราจะผสมพันธุ์ปีหน้านะครับมันก็พ้นนะครับกว่าจะครบ8เดือนหรือปีมัน ก็มาช่วงเดือนกรกฎาสิงหาแล้วนะครับมันก็อาจจะช้านะครับอาจจะช้านะครับอาจจะเอากบไข่ช้าเพราะว่ากบมันเริ่มไข่ก็คือสิ้นฤดูหนาวนะครับก็ช่วงเดือน มีนาก็เริ่มไข่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะซื้อกบ ไว้ทานหรือจะซื้อกบไว้ขุนหรือจะซื้อกบไว้เลี้ยงเพื่อทำพ่อแม่พันธุ์ก็ควรซื้อกบรุ่นแรกๆนะครับเพราะกบรุ่นแรกนี้ตัวก็โตนะครับโตเร็วนะครับ บางทีนะครับเท่าที่สังเกตนะครับกบนะครับที่ผมเพาะนะครับ รุ่นหลังๆคำว่ารุ่นหลังๆก็คือ กบที่เกิดจากพ่อแม่พันธุ์ตัวเดียวนะครับแต่เป็นกบ ที่เรานำไข่ในรุ่นที่4หรือรุ่นที่5ก็ค่อนข้างที่จะโตช้านิดนึงนะครับ โตช้านิดนึงนะครับแล้วเวลาหางหดนะครับ กบหางหดหรือลูกอ๊อดก็จะตัวเล็กนิดนึงนะครับจะตัวเล็กกว่ารุ่นที่1ที่2ที่3นะครับ กรณีใช้กบพ่อแม่พันธุ์ตัวเดิมนะครับอย่างเช่นปีนี้ผมใช้กบพ่อแม่พันธุ์ตัวเดิมนะครับไข่ นะครับ5ครั้งนะครับเนื่องจากว่า เก็บพ่อแม่พันธุ์ไว้น้อยนะครับก็ตอนนี้ก็ ไม่ได้เอาไข่แล้วนะครับเพราะว่า5ครั้งแล้วนะครับ แม่พันธุ์ก็เริ่มโทรมแล้วนะครับก็คงขุนไว้ไข่ปีหน้านะครับเพราะว่าไม่มีพ่อแม่พันธุ์เปลี่ยนนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับ ลูกกบนะครับหรือลูกอ๊อดของ กบนะครับที่ไข่รุ่นที่1ที่2ที่3จะโตเร็วนะครับแล้วก็ตัวโตลูกอ๊อดตัวโตนะครับกบที่หางหดก็ตัวโตนะครับ หางหดมาปุ๊บไม่กี่วันก็ทานอาหารได้เลยนะครับตัวก็โตนะครับ แต่ ลูกอ๊อดหรือกบที่เกิดจาก การนำกบไข่ครั้งที่4ครั้งที่5ลูกอ๊อดก็ค่อนข้างที่จะโตช้าแล้วก็กบ เวลาลูกอ๊อดหางหดเป็นกบตัวก็จะเล็กนะครับเวลาเราเลี้ยงนะครับเราเลี้ยงมันอาจจะแค่แกน นะครับแค่แกนก็โตช้าทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะเกิดจาก การเอากบไข่รุ่นที่4ที่5ก็คืออย่างที่ผมว่าก็คือมันไข่ช่วง ปลายหรือเข้าฤดูฝนแล้วก็คือช่วงเดือนสิงหาแล้วนะครับ กรกฎาสิงหาหรือกันยานะครับเอาไข่ช่วงนี้ก็ระยะเวลาในการเลี้ยงนะครับก็ สิงหากันยาตุลานะครับพฤศจิกาก็เริ่มหนาวกบก็ไม่ค่อยกินอาหารก็ไม่โตแล้วนะครับช่วงเวลาในการเลี้ยงก็น้อยนะครับอาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ด้วยนะครับก็ทำให้กบ หลายท่านที่เอาไปเลี้ยงก็บอกว่ากบมันโตช้าก็อาจจะเป็นกบที่เราเลือก ซื้อกบ ที่เกิดจากกบรุ่นที่4ที่5หรือซื้อในช่วง ที่มันใกล้ฤดูหนาวแล้วนะครับเวลาไปเลี้ยงมันก็ไม่ค่อยโตมันหนาวก่อนกบก็ไม่ยอมกินอาหารนะครับผม ก็วันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนนะครับเรื่องการคัดเลือกกบนะครับเผื่อหลายท่านนะครับสนใจจะเลี้ยงกบ นะครับก็ เห็นถามมาว่า ทำไมกบไม่โตนะครับกบซื้อมาเลี้ยงและกินอาหารเก่งแต่ก็ไม่โตนะครับ บางคนก็ว่าโอ้กบโตดีแข็งแรงนะครับอาจจะเกิดจาก เรื่องการซื้อนะครับกบ หัวปีท้ายปีนะครับเอาใช้คำนี้นะครับเพราะว่าหัวปีก็คือกบตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับเดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภาพวกนี้นะครับ ส่วนกบท้ายปีก็น่าจะเป็นพวกเดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลาพวกนี้นะครับกบก็ค่อนข้างโตช้าไม่เพียงแค่กบนะครับปลาก็จะเหมือนกันนะครับพวกปลาพวกอะไรก็จะคล้ายๆกันนะครับมันก็จะโตช้านะครับถ้าเป็น ช่วงท้ายปีนะครับ เราก็ต้องขยัน คัดไซส์ด้วยนะครับเรื่องกบเนาะนะครับการกินการเรื่องอาหารก็ให้เช้าบ่ายนะครับ ก็เป็นอาหารกบก็ทำให้กบโตดีนะครับผมโตดีแล้วก็แข็งแรงโตไวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับในการคัดเลือกกบนะครับไว้เลี้ยงหรือไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมท่านใดสนใจจะติดตามหรือมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องการเลี้ยงกบก็สามารถมา แลกเปลี่ยนได้ที่ช่องของผมได้นะครับพิมพ์ข้อความไว้นะครับ หรือแนะนำติชมได้นะครับ แล้วผมก็จะมาอ่านข้อความนะครับแล้วก็จะตอบคำถามนะครับก็ไม่เก่งในเรื่องของการเพาะกบแต่ว่านำประสบการณ์ในการมาแลกเปลี่ยนนะครับผมไม่ได้มีความรู้ทางวิชาการนะครับแต่ว่าเอาประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ